วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแคนครับตอนนี้คำแคนก็อยู่กับป้าป้อมเหมือนเดิมครับผม เราจะคำแคนอยู่ไหนป้าป้อมอยู่นั่นป้าป้อมอยู่ไหนคำแคนอยู่นั่นครับ
ตัวติดกันตลอดค่ะต้องนั่งเฝ้ากันอิ่มแล้ว
อิ่มหรือยังป้ากินอะไร
อืม
วันนี้ซังกงทำอะไรให้กิน
ไข่เจียว
กับ
แบบเดี๋ยวทำไมหน้าป้ามันวาว
ไม่มันวาวเราก็แต่งได้มึงไงป้า
อืม ทำต้มยำปลากด ปรากฏว่าอร่อย
ปรากฏคือตัวอะไรเป็นยังไงปรากฏ
ตัวปลานั่นแหละไม่รู้มันชื่อว่ากด เจ๊กดอืม
ปรากฏ เจ๊กดนะครับ
เอาเจ๊กดมาสับสับสับ
ตอนนี้เราก็อิ่มเรียบร้อย
ทำไข่เจียวคำแคนบอกอร่อยมากเพราะว่าไข่เจียวมันร้อน
จริง มันร้อนแล้วมันไม่เค็มมันไม่จางเลย
อืม อืมป้ายังไม่ทาแป้งทำไมต้องมาถ่ายป้าตอนนี้
เอ้าก็สวยแล้วไง
เออตุมหลานหน้ามันละมุนเชียว แล้วก็เตรียมตัวซ้อมนะคะคุณหลานคุณป้าจะ ไปเก็บผ้าซักผ้านี่นู่นนั่น
ล่าสุดจะไปซักผ้าอีกแล้วนะครับ
ให้คุณหลาน
ซักผ้าทุกวันด้วยนะ
กลัวผ้าปูที่นอนไม่หอม ดูหน้าป้าดิอายเขา
ไม่มันบาหรอกป้าออกจะดูดี
อุ้ยฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลี
ใช่สาวเกาหลีด้วย เอาดูซีรีส์ไงเขาก็มันวาวไหมป้า
อืมอืมอันนี้ฉันเหงื่อท่วมตัวใหญ่
ไปแล้วครับก็คือบรรยากาศครับ บรรยากาศซ้อมฉากแรกนะครับ
ไม่มีใครเอาอะไรอีกใช่ไหมนี่
แล้วคุณป้ากินเสร็จก็จะแบบนี้นะครับเก็บของบาบาบา
เอา
นี่ก็น้องยูกิ เกะ
สวัสดีครับผม
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วล่าสุด
เอาเมีย ออกมาสิเจอจะแล้วบัง
อันนี้คือพี่มาร์คครับคนทำผมและแต่งหน้าน้องยูกิด้วยนะครับ แล้วก็รับบทเป็นยักษ์นะครับ อันนี้ก็นางเอกสุดเหลืองเมื่อคืน
บ่สวงให้
อันนี้ก็นางยักษ์ครับ อันนั้นคือแม่เสด็จแม่ของนาง12เองครับ นางผู้ใหญ่ๆครับ เสด็จแม่นาง12อันนี้ฉากแรกนะครับ นั่นก็คือป้าแดงแล้วก็แม่ไฝนะครับผม ฟังซ้อม คือเบิ่งวอลเลย์เด้ว่าท่านในฮอดฉากนางเอกเบิ่งวอลเลย์ถ่า อันนั้นคือทีมพระเอกเออทีมพ่อพระเอก พี่พระเอกซะ
โอ้ยลุงแคนไม่ได้เขียนว่าคิว
พูดพร้อมกันนะครับ ไม่มีคิ้ว
ไม่มีคิวค่ะ นึกว่าอุ๊ย มีเงาพี่อ้อนเบา
มันพูดเตยเรียกอันขึ้นแทนบอขึ้นแทนบอเมื่อคืน
ๆแมนจ้า
เออ
คนดูมีเงาพี่อ้อนเบาๆนะ
ขึ้นแทนแฟนเก่าเลยนี่
ไปรับเอาลูกเต้าเราผู้ใด
เอาขึ้นไปอ่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
พวกเราพี่ครับแต่ละพนักนี่อู้ยกิริยา
ขาว
ตนใช้กระตวนเดี๋ยวนี้ในเรื่องในบ้านของเรานี่คือพบย้อนเจ้าหญิงทั้ง12พนักนั่นแหละพี่ครับ
อ้าวคนเท้าไฟที่บอกยังสั่นว่าได้ลูกน้อยพ่อพันเมียใส่เขาเรียบร้อยเหมือนผ่าพับไว้ในจังได้เขาก็ต้องมาอบรมบ่มนิสัยเอาต้องเป็นพระราชาเขาเป็นชาวบ้านชาวซอง
อาจารย์สี่ค่ะคุณน้องเด
แต่จังหวะน่ะท่านก็ถึงเราจะใกล้จังหางเคียง
ความหมายของฉันหมายถึงว่ามันสิมาใส่กับสร้างอันนี้มันคือบ้านมันเป็นสารัมเด้ค่ะคันอยู่ในบ้านนี่มันต้องมีคนเป็นระเบียบเรียบร้อย
ถ้าบ่อบรมบ่มนิสัยบ่ได้มาอบรมเอาตัวคนมันบ่ดีมาแต่มือเกิดอีกอะไร
กระแทกที่จะรู้ว่านี่มันคือบ้านมันเป็นสารัมขันสารัมก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นบ้านนอกขอข้ามีนาพระที่นั่งกระดอกกระเดียดไว้จังสีจังไหนไปว่ากันหน้าเด็กกระโหลกกันระเบิดกันระเบียดเดียว
ให้มาอบรม
หัวตั้งมา12คนตั้งมา12คนกับเบียดไปแล้วอันนี้มัน12พนักกูเด้ถ้าเอารถของแม่ผมเมตตาพระกับพ่อสักก่อนที่
มาอบรมเอาส่งเขาโรงเรียนส่งมาอบรมบ่ได้ใส่
เฮ็ดไปมาพระเจ้ายุทธ
เดี๋ยวเบิ่งเขาเบรกพวกกู
เด้อเอาไว้คือเขามาโดนเราให้พระเอาไปให้ตั้งมา12คนเจ้ามาข่อยเมียอกเมียใจว่าแต่ละหมดแต่ละเว้นมันไม่ได้พากันของญาติที่เขาหดที่กาพ่อแม่กับพ่อแม่ได้สิมันเป็นจังซี่แค่ที่สิว่าเออทำไมได้เมียไปพ่อไปนี่มันว่างแต่แค่ที่สิหูจักว่ามันเป็นจังไงเป็นผู้ใหญ่ผู้ยิ่งกว่าเนี่ยเฮ็ดสามที่เราเคยมีติญาติที่เขาหดที่กาพ่อแม่บ่เคยมีติบ่เคยมีผู้บอก
ไปที่เป็นมันก็ต้องต้องอีกคนทางอีขนาดเลยมันเป็นคือหนักคือหนักไม่จะบอกนั่นบอกนี่บอกว่าคือว่าถ้าว่าไม่มีเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดเข้ามาเถียงกันมือนึงมือแล้ว
ไปว่าบ้านเรามันเมียมันบ่ล่ะไป
เอาคือหัวขัก
เถียงกับภาษากันดีฮะเมียไปว่ากันเด้อโซกันด้วยไอ้วันกลับมาเนี่ยเขามาฟัง